สวัสดีค่ะ สวัสดีมิตรรักที่น่ารักทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะเรจะมาอัปเดตนะคะ น้องบุษเนื้อเยื่อรุ่นที่สองนะคะ ก็คือรุ่นที่สองก็คือรุ่นที่เรเพิ่งจะได้รับมาเมื่อวันอังคารและเมื่อวันพุธนะคะ ทุกคนคะบุษเนื้อเยื่อที่เรจะมาอัปเดตให้ทุกคนฟังในวันนี้นะคะ ก็คือเรเพิ่งได้รับมาเนาะเรจะตั้งชื่อคลิปนะคะ ทุกคนว่าบุษเนื้อเยื่อรุ่นสองนะคะ ถ้าใครสนใจก็ติดตามชมคลิป ได้เลยนะคะ เรก็จะอัปเดตตั้งแต่ตอนที่เรรับเข้ามาเลยนะคะ ถ้าใครดูก็จะเห็นเลยว่าตั้งแต่เรแกะกล่องมาเลยนะคะ แล้วก็วันนี้ก็จะเป็นวันที่เรจะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังนะคะ ว่าหลังจากที่เรได้รับน้องเข้ามาแล้วเรทำอะไรกับเขาบ้างคะแล้วตอนนี้เขาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ทุกคนต้องอยากรู้แน่นอนเลยนะคะ โดยเฉพาะเจ้าต้นเล็กนิดเดียวนะนะคะที่ ถ้าใครดูคลิปก็จะน่าจะลุ้นไปพร้อมกันเดี๋ยววันนี้เรจะมาอัปเดตให้ทุกคนดูว่าเขาเป็นอย่างไรบ้างว่าเขากลับดาวหรือยังนะคะ ทุกคน แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ เรอยากบอกทุกคนนะคะว่าเรก็เป็นมือใหม่ในการปลูกเลี้ยงบุษราคัมเนื้อเยื่อเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครมาดูคลิปนี้นะคะ แล้วมีคำแนะนำดีๆ มีคำแนะนำจากประสบการณ์ แนะนำอะไรก็บอกเรได้เลยนะคะ เรยินดีรับฟังทุกคำแนะนำทุกคำคอมเมนต์เลยนะคะ ทุกคนค่ะและสำหรับมิตรรักของเรท่านใดนะคะที่ ที่ตัดสินใจที่จะซื้อเนื้อเยื่อนะคะ มาปลูกเลี้ยงนะคะ ก็ถือว่าเป็นการศึกษาไปพร้อมๆกันนะคะ ทุกคนค่ะ ถ้าใครยังไม่อยากเสี่ยงก็ลองดูคลิปของเรไปก่อนก็ได้นะคะ ลองดูว่าหลังจากที่เรรับมาแล้วเรเลี้ยงเขาไปจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ก็ลองศึกษาตามคลิปของเรหรือว่าศึกษาจากคนอื่นก่อนก็ได้นะคะ ก่อนที่จะตัดสินใจซื้อค่ะทุกคนค่ะและถ้าใครสนใจนะคะ เรก็จะอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังนะคะ ทั้งบุษราคัมเนื้อเยื่อฟูมินที่เรรับมาต้นแรกนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็อีกสามต้นหลังนะคะ เรก็จะมาอัปเดตให้ทุกคนฟังนะคะ ใครสนใจก็ติดตามได้เลยค่ะทุกคน เหตุผลนะคะที่เรตัดสินใจ ลองเลี้ยงบุษเนื้อเยื่อเนี่ยนะคะ ก็ เหตุผลหลักๆเลยเนี่ยนะคะ ก็คือว่าเรื่องราคาเนาะทุกคนเนาะซึ่งเสน่ห์จันทร์บุษราคัมเป็นไม้ในฝันของเรนะคะ แล้วเรก็คิดว่าเป็นไม้ในฝันของคนที่แบบชอบไม้ด่างหลายๆคนนะคะ แต่ว่า ด้วยเงื่อนไขของราคาของเขานะคะทำแต่ด้วยเงื่อนไขของเขานะคะ ก็ทำให้เรหันมาสนใจไม้เนื้อเยื่อนะคะ แล้วเหตุผลสำคัญเลยที่เรตัดสินใจซื้อนะคะ เพราะว่าเรนะคะได้ทำการนะคะ คุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับ พี่ๆนะคะ แล้วก็น้องๆหลายท่านนะคะ ไม่ได้หลายท่าน พี่ๆน้องๆบางท่านที่ประสบความสำเร็จในการเลี้ยงเสน่ห์จันทร์บุษราคัมเนื้อเยื่อนะคะ แม้กระทั่งไม้ต้นอื่นก็เช่นกันนะคะ ก็เรก็ได้คุยหลังจากที่เรได้คุยว่า ไม้เนื้อเยื่อก็สามารถเลี้ยงให้โตได้แล้วก็ด่างสวยได้เนี่ยนะคะเรก็เลยตัดสินใจซื้อและบุตรเนื้อเยื่อของเรต้นแรกก็คือบุตรฟูมินนั่นเองนะคะซึ่งเรรับมาในราคา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ค่ะทุกคนค่ะแล้วหลังจากที่เรรับมาแล้วก็ลองปลูกเลี้ยงดูนะคะเรก็เลยรู้สึกว่าเรมีเรก็เลยคิดว่าเรน่าจะพอเลี้ยงเสน่ห์จันทร์บุษราคัมเนื้อเยื่อได้นี่ก็เลยเป็นเหตุผลให้เรรับเพิ่มมาอีกสามต้นค่ะซึ่ง สามต้นนี้ ซึ่งทั้งสามต้นนี้นะคะก็ต้นแรกเรได้ได้รับมาเมื่อวันอังคารเนาะเป็นบุตรด่างนะคะแล้วทางคนขายของเขานะคะก็บอกว่ายังไม่รู้ว่าเป็นด่างอะไรนะคะเพราะว่าต้นแม่ของเขาเป็นมิ้นด่างนะคะการขยายพันธุ์มิ้นด่างเรเคยเล่าให้ให้ทุกคนได้ฟังแล้วนะถ้าใครที่ติดตามชมคลิปของเรนะคะ บุตรมิ้นด่างเนี่ยเวลาขยายพันธุ์มันก็สามารถเป็นได้ทั้งด่างด่างชมพูนะคะด่างฟูมิ้นและก็บุตรมิ้นด่างนะคะทุกคนค่ะทีนี้ต้นที่เรได้รับมาต้นแรกเมื่อวันอังคารเนาะรุ่นสองนะรุ่นสอง ก็เนื่องจากต้นเล็กผู้ขายคนขายเขาก็บอกว่ายังไม่แน่ชัดว่าเป็นด่างอะไรนะคะเรก็จะเรียกเขาว่าบุตรด่างก่อนนะคะทุกคนค่ะแล้วเดี๋ยวโตขึ้นเขาเดี๋ยวถ้าถ้ามีโอกาสถ้าเขาโตนะคะแล้วเขาเป็นด่างอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงค่ะแล้วในวันพุธเนี่ยนะคะเรก็ได้รับเพิ่มมาอีกสองต้นนะคะซึ่งเป็น ด่างฟูมินแล้วก็ด่างแล้วก็มิ้นด่างนะคะทุกคนค่ะซึ่ง ในวันพุธที่เรได้รับมาสองต้นเรรู้สึกว่าพอใจในความสวยของใบของเขามากๆเลยนะคะแล้วก็ ความโตของต้นเขาก็โตกว่าต้นเมื่อวันอังคารเยอะมากเลยนะคะทุกคนค่ะแต่ว่า ทั้งหมดทั้งมวลมันก็ขึ้นอยู่กับการดูแลของเรานะคะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยว วันนี้นะคะเรก็จะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ดูกันนะคะว่าสามต้นนะคะซึ่งเป็นบุตรเนื้อเยื่อรุ่นสองของเรนะคะ เขาจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะเดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะแล้วไปดู
อันนี้นะคะทุกคน บุตรเนื้อเยื่อรุ่นสองของเรนะคะ เขายังสดชื่นสดใสอยู่นะคะทุกคนคะนี่คือเจ้าต้นเล็กนะคะทุกคนนี่เจ้าต้นเล็กที่ได้รับเมื่อมาเมื่อวันอังคารแล้วแล้วก็ รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันเล็กมากเลยกลัวไม่รอดนะคะก็มีมิตรรักที่เข้ามาชมคลิปนะคะก็บอกว่ารอดแน่นอนให้อบยาวๆนะคะ ตอนนี้เรก็ทำตามแล้วนะคะทุกคนค่ะวัสดุปลูก วัสดุชำของเขานะคะตอนเรได้รับมาตอนแรกเขาจะแห้งมากเลยนะคะทุกคน เลยก็เลยต้องรดน้ำนะคะแต่รดแค่นิดเดียวนะแค่หยดสองหยดนะคะทุกคนค่ะแล้วเราก็เลยก็อบแล้วก็ครอบเขาไว้นานๆยาวๆอย่างนี้เลยค่ะ
เนี่ยนะคะ อัปเดตหลังจากที่เรได้รับแค่วันเดียวนะคะ อันนี้คือน้องบุษราคัมเนื้อเยื่อด่างนะคะ ซึ่งเรายังไม่รู้ว่าเป็นด่างอะไรนะคะ ซึ่งรอให้โตก่อน เป็นต้นที่เรได้รับมาเมื่อวันอังคารนะคะ ซึ่งเหลือเชื่อมากนะคะว่าหลังจากที่เรได้รับแล้วก็มันหลุดออกจากวัสดุเพาะนั้นนะคะ อีกวันหนึ่งเขาจะกลับสดชื่นได้นะคะ ทุกคนซึ่งซึ่งมันก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับเรเรนึกว่าเขาจะไม่รอดแล้วนะคะ ทุกคนซึ่งก็มีมิตรรักของเรหลายๆท่านนะเม้นมาให้กำลังใจและบอกว่ารอดแน่นอนรอดแน่นอนเรก็ยังเชื่อนะคะว่ายังไงเขาคงต้องรอดนะคะ ในตอนแรกนะคะ เจ้าต้นเมื่อกี้นะคะ วัสดุเพาะวัสดุชำของเขาค่อนข้างแห้ง เรก็เลยได้รดน้ำเข้าไปประมาณ สองถึงสาม หยดแล้วก็อบไว้ยาวๆนะคะ ลักษณะของการรดน้ำนะคะ ทุกคน เอ่อเราจะต้องรดที่วัสดุเพาะไม่ให้โดนใบนะคะ เนี่ยนะคะ อย่างเจ้าต้นนี้นะคะ เดี๋ยวเรรดให้ดูนะคะ ทุกคนค่ะ ก็คือรดไปแค่แค่ให้วัสดุเพาะเขาชื้นเท่านั้นนะคะ อันนี้ก็รดไปประมาณสองหยดนะคะ ทุกคนค่ะ และต้นนี้ก็เช่นกันนะคะ อันนี้เป็นฟูมินนะคะ สองต้นนี้เป็นต้นที่เราได้รับมาเมื่อวันพุธนะคะ ทุกคนค่ะ ที่เรบอกว่าต้นเขาค่อนข้างใหญ่แล้วก็สวยนะคะ รดไปกระถางละสองหยดนะคะ ต้องไม่ให้น้ำโดนใบนะคะ ถ้าโดนใบหรือใบชื้น หรือว่ามีน้ำเกาะบนใบนะคะ ตามคำแนะนำเขาบอกว่าให้เราสามารถนำทิชชู่ซับน้ำออกได้นะคะ แล้วเลก็อบแบบยาวไปยาวไปอย่างนี้เลยนะคะ ทุกคน
อันนี้ก็จะเป็น มิ้นท์ด่างแล้วก็ฟูมิ้นท์นะคะทุกคน ซึ่งลักษณะความโตของต้นเขาโอเคแล้วก็ดีมากๆเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ เรก็ทำการรดน้ำแล้วนะคะรดน้ำไปแค่ สองถึงสาม หยดเช่นกัน แล้วก็อบต่อยาวๆนะคะ ลักษณะที่เรไว้ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ ก็คือแดดส่องไม่ถึงนะคะ ทุกคนก็จะมีแค่แสงเข้าไปรำไรรำไรนะคะ ก็เลี้ยงแบบบ้านๆนะคะ ก็ สำหรับใครที่ไม่มีไฟเลี้ยงต้นไม้นะคะ ก็เรก็ไม่มีเช่นกันนะคะ ทุกคนเรก็เลี้ยงแบบบ้านๆนะคะ แต่เราก็พยายามปรับให้เขาแบบ อยู่ได้นะคะ ทุกคนเรคิดว่าเขาน่าจะรอดนะ ก็มาลุ้นไปด้วยกันนะคะ ทุกคนค่ะ นี่นะ เดี๋ยวเรก็จะมาอัปเดตให้ทุกคนฟังเรื่อยๆอย่างนี้ต่อต่อไปนะคะ ทุกคน
ใช่แล้วค่ะทุกคนค่ะ ทั้งสามต้นเขายัง อยู่ดีอยู่นะคะ รวมถึง ต้นเล็ก ต้นเล็กเล็กเล็กที่แบบตอนที่เรแกะแล้วเขาแบบรากเขาไม่สามารถที่จะยึดติดกับวัสดุชำหรือวัสดุเพาะได้เลยนะคะ ซึ่งก็มีกำลังใจจากมิตรรักนะคะ ที่มาดูคลิปก็เม้นมาให้กำลังใจว่ายังไงเขาก็รอดนะคะ เขาก็แนะนำว่าให้เรอบต่อยาวๆเรก็อบต่อแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็
ที่เรวางทุกคนก็เห็นไปแล้วนะคะว่าเขาจะไม่ได้รับแดดโดยตรงนะคะเขาอยู่ในชายคานะคะ แดดจะลงไม่ถึงเลยนะคะจะได้รับแค่แสงรำไรเท่านั้นค่ะแล้วก็มีมิตรรักของเรนะคะคุณพี่หลายๆท่านก็แนะนำมาว่า อย่าให้เขาโดนแดดโดยตรงค่ะเพราะว่าถ้าเขาโดนแดดโดยตรงนั้นนะคะจะทำให้ใบเขาตกนะคะทุกคนค่ะตอนนี้เรก็ทำตามคำแนะนำที่มิตรรักพี่ๆทุกคนแนะนำมาหมดเลยค่ะทุกคนแล้วเราก็มาลองติดตามน้องบุษเนื้อเยื่อรุ่นสองของเรนะคะซึ่งเป็น มิ้นด่างแล้วก็บุตรด่างแล้วก็ฟูมินนะคะว่าเขาจะเติบโตไปได้หรือเปล่านะคะมาลุ้นไปกับเรนะคะทุกคนค่ะและสำหรับใครนะคะที่ชอบข้อมูลที่เรนำมาฝากนะคะและก็กำลังสนใจเรื่องบุษเนื้อเยื่ออยู่ก็อย่าลืมกดไลค์ให้คลิปนี้กันเยอะๆนะคะทุกคนค่ะกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ช่องเรไรด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเรต้องขอขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและก็ให้กำลังใจเรตลอดตลอดเลยขอบพระคุณมากจริงๆนะคะไปก่อนนะคะมิตรรักทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ อ๋อแล้วก็ให้ทุกคนนะคะมีความสุขกับการเลี้ยงไม้นะคะใครลุ้นด่างอยู่ก็ขอให้ด่างจัดๆใครสั่งต้นไม้มาก็ให้ต้นไม้ถูกใจนะคะบ๊ายบาย